สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาส่องเหรียญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ รุ่นนี้ผมเคยทำคลิปไปเหรียญหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเป็นบล็อกถาวโรขีดนะครับ แต่นี่เป็นบล็อกขอบจุดนะครับ เป็นบล็อกขอบจุด รุ่นนี้มีหลายบล็อกนะครับ รุ่นนี้มีหลายบล็อกด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ แบบนี้นะครับ สร้างเมื่อปี ไม่แน่ใจว่า21หรือ22ประมาณนี้ครับ ผมจำไม่ค่อยได้ ปีน่าจะปี21นะครับ ไม่21ก็22ประมาณนี้ครับ อ๋อนี่ปี21ครับ ปี21นะครับ ผมจำปีไม่ได้นะครับเนี่ยปี21นะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้มีหลายบล็อกนะครับ ที่เจอก็จะมีบล็อกแตกนะครับบล็อกแตกเนี่ยเป็นบล็อกที่แพงที่สุดเลยนะครับบล็อกแตกแพงสุด จะแตกตั้งแต่ตรงนี้ลงมานี่ บล็อกแตก แล้วก็แถวนี้มีเส้นแตกมีรอยแตก มีรอยแตกแถวนี้นะครับ เป็นบล็อกแตกนะครับจะแพงที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกถาวโรขีดเนี่ยตรงนี้ตรงคำว่าถาวโรเนี่ย จะมีเส้นแตกขีดมาชนขอบเหรียญนะครับแล้วก็บล็อกจุดเนี่ยเหรียญนี้เป็นบล็อกจุดนะครับขอบจุด จะมีรอยบุ๋มตรงนี้ตรงขอบเนี่ยขอบเหรียญตรงเลข5เนี่ยนะครับจะมีรอยบุ๋มลงเนี่ยนะครับ เขาเรียกบล็อกขอบจุดนะครับ ก็บล็อกก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี 2-3 บล็อกประมาณนี้ครับ ที่เจอนะครับส่วนบล็อกที่แพงสุดก็คือบล็อกแตกนะครับ นี่ เหรียญนี้ก็เลี่ยมพลาสติกมานะครับผมแกะออกเมื่อกี้นี่ครับ เพื่อที่จะได้ดูผิวดูอะไรด้วยนะครับก็สภาพเดิมๆนะครับเหรียญนี้นะครับผิวเดิมๆนะครับ ก็เอามาส่องให้ FC ดูนะครับช่วงนี้ เมื่อก่อนเล่นกันอยู่หลักพันนะครับเหรียญที่แล้วผมเอามาส่องให้ FC ดูก็ เช่ามา 7-8 พัน 7,000 นะครับแต่ตอนนี้ขึ้นหลักหมื่นนะครับเหรียญนี้เช่ามาหมื่นกว่านะครับเหรียญนี้นะครับ เล่นกันหลักหมื่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ราคาก็ถ้าเป็นเหรียญยอดนิยมก็จะ ขึ้นเรื่อยๆนะครับราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เก็บไว้ก็ไม่ขาดทุนนะครับพวกนี้นะครับ ยิ่งนานยิ่งแพงนะครับยิ่งนานยิ่งแพงเลยนะครับ จุดสังเกตแล้วก็จุดวิธีการดูนะครับจดจำใบหน้าให้แม่นเลยอันดับแรก จดจำใบหน้าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้แม่นเลยนะครับ ของเก๊ที่ถอดพิมพ์ออกมา ก็จะมีอยู่ที่เจอมี2ฝีมือนะครับคือฝีมือแรกก็คือแบบถอดเอาเหรียญจริงเนี่ยไปถอดมาเลยนะครับถอดมาเลย ความคมจะไม่ได้นะครับความคมเนี่ยจะไม่ได้ความคมของเหรียญพื้นผิวอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ทำมาใหม่เลยนะครับ ใบหน้าก็จะไม่เหมือนนะครับถ้าแกะบล็อกมาใหม่ทำมาใหม่ใบหน้าไม่เหมือนเลยนะครับ ก็จะมีอยู่2แบบตัวเก๊นะครับที่เจอนะครับอาจจะมีมาใหม่อีกก็ไม่รู้นะครับ ก็จุดสำคัญคือ จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับ ก็ดูความคมนะครับความเรียบตึงของพื้นเหรียญ สีผิวก็มีส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็ ตัวเลขตัวหนังสือต่างๆต้องมีความคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังที่เจอนี่ก็จะ นี่ ความคมนะครับต้องได้นะครับความคมต้องได้ที่เจอมีบล็อกด้านหลังจะเจอแค่บล็อกเดียวนะครับที่เห็นว่ามี ตัวนี้ไม่ชนบ่าด้วยนะครับที่เจอนะครับพวก มีหลายบล็อกอยู่นะครับผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เอาเป็นว่าแบบนี้แท้แล้วกันนะครับ พื้นเหรียญนี่เรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงนี่ความคมชัดต้องได้นะครับตัวหนังสืออักขระต้องได้ และสิ่งสำคัญตรงนี้จะมีเป็นปื้นๆอยู่เนี่ยของเก๊เขาก็ทำนะครับเนี่ยที่เป็นคลื่นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย พื้นเหรียญจะเป็นคลื่นอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ทำได้แหละนะครับ ก็ถอดพิมพ์มานะครับแล้วก็บางเหรียญแถวนี้จะมีเม็ดผด อาจจะคล้ายๆว่าปั๊มไปนานๆเหรียญไอ้บล็อกเนี่ยอาจจะชำรุดเสียหายแล้วก็เกิดเป็นผดแถวๆนี้ ถ้าเป็นผดดูง่ายนะครับถ้าเป็นผดนี่ดูง่ายเลยนะครับถ้าเหรียญที่ขึ้นเป็นผดนี่ดูง่ายเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะครับ รุ่นนี้แท้ดูง่ายนะครับถ้าเหรียญแท้เนี่ยพิจารณาง่ายเลยนะครับ ก็ถ้าจะเก็บแนะนำเก็บสวยนะครับ เก็บสวยมีภาษีดีกว่านะครับ โอเค อันดับแรกนะครับจดจำใบหน้านะครับ เหรียญนี้นะครับบล็อกนี้จากความคมจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับความคมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับบล็อกจุดเนี่ยนะครับ ด้านขอบมีจุดเนี่ยนะครับตรงเลข5นี่มีจุดเนี่ย ผมว่านะความ คมน้อยกว่าบล็อกถาวโลแตกบล็อกแตกด้วยนะครับตรงนี้ มีจุดเป็นบุ๋มๆอยู่เนี่ยนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้ ความคมนะครับก็ ผมว่าคมยังคมไม่เท่าไหร่นะครับใบหน้านะครับอาจจะ น้อยกว่าบล็อกแตกนะครับ แต่สิ่งที่สังเกตแล้วก็แท้ดูง่ายนะครับของเหรียญนี้นะครับคือตรงพื้นเหรียญนะครับสังเกตพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่ง ถ้าบล็อกนี้นะครับเส้นสายฝนตรงนี้จะคมชัดนะครับบล็อกนี้บล็อกจุดเนี่ย เส้นสายฝนตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะคมชัดเดี๋ยว นี่เส้นสายฝนนะครับเห็นไหมครับ เส้นสายฝนจะวิ่งนะครับ นี่ ในแนวตั้ง นี่นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสังเกตคมชัดมากนะครับตัวหนังสือนี่คมชัดแล้วก็จะมีเส้นรัศมีวิ่งนะครับผ่านตัวหนังสือนะครับ ก็เหมือนเหรียญปั๊มที่ ผมเคยให้ดูนะครับ เหรียญก่อนๆนะครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดนะครับ สังเกตตามตัวหนังสือนี่จะมีเส้นวิ่งนะครับ เส้นรัศมีวิ่งนะครับ นี่ นี่ตรงนี้เส้นสายฝนเยอะนะครับด้านล่างเนี่ย แล้วก็จะมีเส้นรัศมีวิ่งนะครับตามตัวหนังสือเนี่ยนะครับ มันบังนะ นี่นะครับ ตามตัวหนังสือนี่สังเกต จะมีเส้นรัศมีวิ่งแผ่กระจายนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นบล็อกจุดนะครับ ตามสังกติก็จะคมชัดนะครับ แต่คมชัดสู้บล็อกถาวโรแตกบล็อกแตกแล้วก็ถาวโรขีดไม่ได้นะครับ จากที่สังเกตดูบล็อกนี้จะตื้นนะครับ ถ้าองค์พระนี่บล็อกนี้จะตื้น แต่ตัวหนังสือคมชัดแล้วก็มีเส้นรัศมีวิ่ง นะครับ แผ่กระจายนะครับ รูเจาะของเหรียญนะครับจะเป็นคล้ายๆโดนัทนะครับเนี่ย เขาผ่าโดนัทมาแปะไว้สังเกตดูนะครับตรงเกินขึ้นรูปหูเหรียญเนี่ย ผ่าโดนัทผ่าครึ่งปุ๊บเอามาแปะไว้นะครับประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับแล้วเราดูด้านหลังต่อนะครับ ไล่จากหูเหรียญนะครับรูเจาะนี่จะไม่ใหญ่มากรูเจาะไม่ใหญ่แล้วก็เนื้อปิ้นน้อยๆนะครับเนื้อปิ้นไม่เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับ จะมีเนื้อปิ้นด้วยแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ทะลุทะลวงนะครับ รูเจาะหูเหรียญนี่กลมดิกเลยแล้วก็เนื้อปิ้น จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ ดูตาม พื้นเหรียญนะครับก็เรียบตึงนะครับ ตัวหนังสือตัวอักขระยันต์ต่างๆต้องคมชัดนะครับ นี่ สังเกตดีๆนะครับเส้นรัศมีเนี่ยวิ่งแผ่กระจาย ด้านในออกด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ ความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ นี่ และรุ่นนี้นะครับสังเกตดูขอบเหรียญจะมีคล้ายๆเป็นปิ้นออกมานะครับตรงเนี้ย ขอบเหรียญจะเป็น ปิ้นออกมาในขอบเนี่ยข้างในนะครับ คล้ายๆเกิดจากการปั๊มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับจะปิ้นขอบขึ้นมาเนี่ย นี่ สังเกตดีๆนะครับ นี่จะมีลักษณะของร่องรอยของการปิ้นนะครับ นี่ โอเคตามตัวของท้าวเวสสุวรรณก็จะคมชัดนะครับ นี่ ต้องคมชัด บางเหรียญจะมีผดขึ้นเยอะแถวๆนี้ เนี่ยนะแถวๆบริเวณนี้แหละมีผดเต็มเลยนะครับ คล้ายๆว่าปั๊มรุ่นหลังๆมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเหรียญหลังๆเกิดการปั๊มเยอะๆนะครับบล็อกชำรุด นี่สังเกตดูเส้นวิ่งนะครับ แต่ขอบเหรียญนะครับเนี่ย ตรงตัวหนังสือออกขอบเหรียญเนี่ยเส้นวิ่งเนี่ย โอเคนะครับ เหรียญนี้เช่ามา10,000 กว่านะครับ แล้วก็ตัวตัดสุดท้าย จะเรียบร้อยเห็นไหมครับตัวตัดนี่เรียบร้อยเลยนะครับ คล้ายๆตัวตัดของเหรียญรุ่นสร้างบารมีปี19หลวงพ่อคูณนะครับ เผลอๆทำจากโรงงานเดียวกันก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหรียญนักกล้ามนะครับคล้ายๆกันเลยตัวตัดนะครับ แล้วก็ลักษณะของหูเหรียญเนี่ยเขาทำคล้ายๆกันนะครับเหรียญสร้างบารมีปี19เหรียญหลวงพ่อมุมนักกล้ามนะครับเนี่ยทำแบบเดียวกันนะครับลักษณะ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยเผลอๆทำจากโรงงานเดียวกันด้วยซ้ำนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอบตัดธรรมชาติเรียบร้อยแบบนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ผิวจะออก ลม เรียกลมน้ำตาลลมน้ำตาลออก ลมน้ำตาลมันปูนะครับมันปูจะมีรุ้งๆหน่อยนะครับแต่จะไม่รมดำนะผิวจะไม่รมดำนะครับผิวจะออกลมน้ำตาลมันปูนะครับ แล้วก็ มีผิวแดงด้วยนะครับผิวไฟแดงๆก็มีนะครับผิวไฟแดงก็มีนะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับใครมีอยากจะเช่าอยากจะปล่อยให้ผมซื้อก็ส่งรูปมาทางไลน์แล้วกันนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับรับซื้อนะครับแต่ต้องส่งป้ามาก่อนนะครับผมจะไม่โอนตังไปนะครับท่านต้องส่งป้ามานะครับใครที่สะดวกก็เชิญนะครับเชิญเลยนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ